เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆผู้ชมเลือกซื้อนะครับคันนี้เป็น Honda ครับ Honda Civic ครับ ปี สองพันสาม เครื่องเกียร์ดี สีสวยเงาฉ่ำเลย สภาพดีมากๆครับ เจ้าของดูแลอย่างดี สมบูรณ์ครบ พร้อมใช้เลยนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบ เครื่อง D สิบเจ็ด A Vtec ครับ จูน อี ยี่สิบ ด้วยประหยัดน้ำมันมากๆ ขับดีวิ่งฉิว ห้องเครื่องตะเข็บซ้ายขวาซอกมุมเดิมๆ ไม่มีรอยชนหนัก บอดี้สวยเลยนะครับ มี header สี่สองหนึ่งครับ ลั่นๆ คลัตช์แต่งผสม รถสวยมากครับ สภาพดีเครื่องดีด้วย สุดคุ้มครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ พิกัดดูรถอยู่คลองสองปทุมนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ราคาเปิดมาที่ หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา ล้อ CE ยี่สิบแปด ขอบ สิบห้า ยางปี ยี่สิบสอง ครับ ยังใช้ได้ยาว แอร์หนาวภายในสวย คุ้มๆครับ รถสวยพร้อมใช้พร้อมซิ่ง พร้อมเที่ยวได้เลย สนใจก็สายตรงเข้าไปได้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ